เตียงนอนเด็กนะคะ เซเว่น in วัน นะคะ สามารถปรับได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเตียงนอนเด็กนะคะ เซเว่น in วัน นะคะ สามารถปรับได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึง สิบสอง ปีนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูที่วัสดุกันก่อนเลยนะ ของเราเนี่ยนะคะเป็นไม้สนแท้นะคะนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ ผ่านกระบวนการอบและเคลือบสีเนี่ยอย่างดีเลยนะคะ ของเราเนี่ยเป็นสินค้า food grade นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กด้วยค่ะ และเตียงของเรานะคะถูกออกแบบมาขนาดใหญ่พิเศษเลยนะคะ ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ มาพร้อมกับชุดเบาะนะคะ ที่พอดีเตียงนะคะ มีลวดลายสีสันน่ารักสดใสแบบนี้เลยค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาดูการปรับเปลี่ยนเตียง เซเว่น in วัน นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แบบที่หนึ่ง สามารถปรับเป็นเปลโยกสำหรับเด็กแรกเกิดได้ แบบที่สอง ปรับเป็นเตียงปกติ โดยสามารถจัดเก็บของเล่นหรือสิ่งของไว้ข้างใต้ได้ แบบที่สาม ปรับเป็นข้อกั้นเด็กได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกน้อยปีนออกนอกข้างเตียง แบบที่สี่ ปรับเป็นเตียงเสริมเข้ากับเตียงผู้ใหญ่ได้ ง่ายต่อการให้นมลูกสำหรับแม่มือใหม่ แบบที่ห้า ปรับเป็นเตียงสั้นสำหรับนั่งเล่นพูดคุยกับลูกน้อยได้ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล แบบที่หก สามารถปรับเป็นเตียงยาวสำหรับเด็กเริ่มโต ขยายความยาวได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แบบที่เจ็ด สามารถปรับเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ หรือไว้ทำการบ้านสำหรับลูกน้อยได้ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีอุปกรณ์เสริมพิเศษในเซ็ตให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งกันยุง ถาดเปลี่ยนผ้าอ้อม และล้อสักหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย